สำหรับท่านที่เป็นเบาหวาน กินของหวานได้ง่ายสบายใจแค่ใช้สูตรนี้ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูผลไม้ในตำนานเจ้า เป็นผลไม้ที่คนนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน นั่นก็คือต้นมะยมเจ้า หลายๆ ท่าน ยิ่งท่านใดที่เปิดกิจการร้านค้าเนาะ ต้องมีต้นมะยมเจ้าปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นเคล็ดลับ เป็นการเสริมดวง เสริมสิริมงคล หื้อมีคนนิยมชมชอบ เป็นอะหยังตี้อู้ถึงติดปากแบบเนี้ยเจ้า พัดก็ปลูกไว้เหมือนกั๋น ต้นมะยมนี่นะเจ้า ตางบ้านพัดจะฮ้องว่าหน่วยมะยมเจ้า ในทางการแพทย์เจ้าคุณผู้ชม ในแพทย์แผนไทยนะเจ้า ใบมะยมควรกิ๋นใบสดๆ เลยเจ้า จะได้ผลกว่าก๋านต้มกิ๋น อันนี้มันมีทั้งหน่วยทั้งใบเนาะ ดกขนาดเลยเจ้า ใบมะยมนั้นมีสรรพคุณทางยาเด่นเรื่องลดน้ำตาลในเลือดเจ้า สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูง ใบมะยมเป็นตัวยาตี้ดีมากๆ เลยเจ้า มีสรรพคุณต้านเบาหวาน แล้วก็บำรุงตับอ่อนเนาะ เมื่อกิ๋นใบมะยมจะกระตุ้นตับอ่อนหื้อผลิตน้ำตาลได้มากกว่าเดิมเจ้า อันนี้คุณผู้ชมฮู้ก่อ แต่มันจะบ่เหนื่อยจะบ่เพลียเจ้า เมื่อตับอ่อนแข็งแรงแล้ว ตับอ่อนจะทำงานได้เองเจ้า โดยบ่ต้องพึ่งอินซูลินจากภายนอกเนาะ ตับอ่อนจะควบคุมน้ำตาลได้ด้วยตัวเองเจ้า ซึ่งสรรพคุณของใบมะยมนั้นจะช่วยกระตุ้นน้ำตาลไปเลี้ยงสมองได้อย่างดีเลยเจ้าคุณผู้ชม ถ้าเฮาจะเอามาทำเป็นยาสมุนไพร เรื่องน้ำตาลในเลือดแล้วก็เบาหวานนั้น เฮาใช้ใบมะยมสดๆ เลยเจ้า จะแก่หรือว่าจะอ่อนใช้ได้หมดเน่อ แล้วก็รากเตยสดเจ้า จะสดหรือจะแห้งก็ได้ ปริมาณเท่ากั๋น ใส่น้ำพอท่วมตั๋วยาเจ้า ต้มจ๋นเดือดแล้วก็กรองเอาน้ำมาดื่มเนาะ แต่ถ้าบ่มีรากเตย ใช้ใบมะยมอย่างเดียวก็ได้เจ้า สำหรับท่านที่เป็นเบาหวาน พัดมีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ มาบอกเจ้า อดบ่ได้ตี้จะกิ๋นของหวานเนาะ เฮาก็กิ๋น อยากกิ๋นของหวาน เฮาก็กิ๋นใบมะยมสดๆ ไปเลยเจ้า 2 ถึง 3 ก้าน ก้านบ่ต้องเอานะเจ้า กิ๋นเฉพาะใบ 2 ถึง 3 ก้านเน่อ จะปั่นหรือว่าจะเอามาเคี้ยวเองก็ได้ ถ้าปั่นก็จะง่ายหน่อยเนาะ กิ๋นง่ายหน่อย พอเฮาเคี้ยว เฮาปั่นกิ๋นดื่มลงไปแล้ว จากนั้นก็กิ๋นของหวานตี้ชอบได้เลยเจ้า เพราะว่ากากใยของใบมะยมนั้นจะช่วยดูดซับน้ำตาล บ่หื้อดูดซึมเข้ากระแสเลือดเจ้า อันนี้เป็นเคล็ดดีๆ ตี้พัดอยากจะมาบอก สำหรับหลายๆ บ้านตี้มีต้นมะยมเนาะ สมควรปลูกไว้เป็นอย่างยิ่งเจ้าคุณผู้ชม เพื่อที่ว่าจะเอามากิ๋นมาใจ๊ในยามตี้เฮาจ๋ำเป๋นเนาะ